สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพุธที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์เกศินีวิทูลชาติ ประธานคณะกรรมการอำนวยการสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธร และอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นำคณะกรรมการอำนวยการสถาบัน ผู้บริหารสถาบัน และผู้แทนสมาคมศิษย์เก่าสถาบัน เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระพุทธรูป พระพุทธสิริวิชาธร และกราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินงานของสถาบัน นายสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข นำคณะกรรมการร้านกาชาดกระทรวงสาธารณสุข เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจำหน่ายสลากบำรุงสภากาชาดไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางนงนวล จิระเศรษฐสิริ นายกสมาคมแม่บ้านสาธารณสุข นำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจำหน่ายสลากบำรุงสภากาชาดไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์ผู้บัญชาการทหารเรือและประธานร้านกองทัพเรือนำคณะกรรมการอำนวยการร้านกาชาดกองทัพเรือและคณะกรรมการบริหารร้านกาชาดสมาคมภริยาทหารเรือเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากร้านกาชาดกองทัพเรือและร้านกาชาดสมาคมภริยาทหารเรือเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนำคณะกรรมการร้านกาชาดกรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยประธานกรรมการมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนำคณะผู้บริหารบริษัท เอ ไอ เอ จำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิขาเทียม นายพิพัฒน์ขันทองรองประธานกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนนำคณะกรรมการร้านกาชาดบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายคูปองชิงรางวัลในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และบริษัทร่วมทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายยันยงคุโรวาทประธานชมรมน้องใหม่จุฬารุ่นปี สองพันห้าร้อย นำคณะกรรมการชมรมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการจัดงานแสดงดนตรีรื่นรมใต้ร่มจามจุรีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางกรแก้ววิริยวัฒนา นายกเบญจมราชาลัยสมาคมในพระบรมราชินูปถัมภ์นำคณะกรรมการเบญจมราชาลัยสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย
พระราชทานพระราชดำริพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมหญิงภาพพระบรมฉายาลักษณ์เนื่องในโอกาสจัดนิทรรศการรูปร่างพระองค์ถวายเป็นพระราชกุศล ผ่านท่านของพระองค์ ด้วยภาพรูป
นางพันพิมลวงทองศรีผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการกิจการร่วมค้า Universal Hospitality โรงแรม โนโวเทล สุวรรณภูมิแอร์พอร์ตนำคณะผู้บริหารโรงแรมและกลุ่มศิลปินสุวรรณภูมิเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจำหน่ายภาพในงานนิทรรศการด้วยรักและภักดีจากหัวใจสุวรรณภูมิเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบสี่ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง สมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร นางสาวจิติมาศเกตวรวิทย์หุ้นส่วนเจ้าของโรงแรมโนโวเทลกรุงเทพสยามสแควร์นำคณะผู้บริหารโรงแรมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายคัพเค้กเนื่องในโอกาสครบ สามสิบ ปีของโรงแรมโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายสุมิตรเพชราภิรัตน์นายกสมาคมศิษย์เก่าอัสสัมชัญศรีราชานำคณะกรรมการจัดงานและที่ปรึกษาการแข่งขันกอล์ฟการกุศล เอ ซี เอส เอ กอล์ฟ สองพันสิบเก้า ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายณภัชชานนท์สมคเนและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายภาพเขียนพู่กันจีนชื่อภาพพุทธะในโอกาสนี้นายชุนระวีกนสูตรทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและนายทวีรัตน์ทองมากช่างแกะรูปหนังตะลุงบ้านจังหูนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลงานการแกะสลักรูปหนังตะลุงเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสอง จ่าเอกไพโรจน์กระจ่างโพประธานมูลนิธิสมาพันธ์เกษตรอินทรีย์นำคณะกรรมการมูลนิธิและกรรมการสมาพันธ์เกษตรอินทรีย์แห่งประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตผลเกษตรอินทรีย์และผลิตภัณฑ์พื้นบ้านและรับพระราชทานพระราชดำริเพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติงาน จากนั้นเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวเรวดีสายาคมผู้เชี่ยวชาญนาฏศิลปะละครวิทยาลัยนาฏศิลปะและคณะ วิทยาลัยนาฏศิลป์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายสัตตมงคลซึ่งได้รับมอบจากพระยานัตกานุรักษ์ทองดีสุวรรณภารสและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสืออนุสรณ์ชาตกาลหนึ่งร้อยปีคุณครูอาคมสายาคมและเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องประชุมมูลนิธิชัยพัฒนาอาคารสำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้บริหารบริษัท เอช เซม มอเตอร์ จำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถโมบายเพื่อใช้ในกิจกรรมของร้านพัดพัดมูลนิธิชัยพัฒนาพร้อมทั้งทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบมูลนิธิชัยพัฒนา จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกี่ยวกับการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะด้านการเกษตรนั้นได้รับโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินในภาคต่างๆจำนวน สิบเจ็ด แปลง เนื้อที่รวม เจ็ดสิบเก้า ไร่ เจ็ดสิบหก ตารางวา ซึ่งได้นำที่ดินดังกล่าวไปพัฒนาให้เกิดประโยชน์ตามแนวพระราชดำริ ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานเมล็ดพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์แก่เกษตรกรเพื่อนำไปประกอบอาชีพและบริโภคและทรงช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบอุทกภัยนอกจากนี้ยังร่วมกับกองทัพบกดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดีในเขตพื้นที่กองทัพภาคทั้งสี่ภาคจำนวน สามสิบหก หน่วยและจะดำเนินการอีก เจ็ด หน่วยใน ยี่สิบสาม จังหวัด ที่ผ่านมาโครงการทหารพันธุ์ดีสามารถผลิตพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อพระราชทานแก่ผู้ประสบภัยและใช้ในโครงการโดยมีกำลังพลเข้ารับการอบรมหลักสูตรทหารพันธุ์ดีไปแล้ว สี่สิบ รุ่นจำนวน ห้าร้อยหกสิบแปด นายตลอดจนได้ดำเนินกิจกรรมด้านการศึกษาวิจัยและพัฒนาองค์ความรู้เทคโนโลยีร่วมกับหน่วยงานราชการและภาคเอกชนนำความรู้และผลงานวิจัยมาปรับใช้ให้เหมาะสมด้านสังคมและวัฒนธรรมได้สนับสนุนกิจกรรมส่งเสริมการตลาดการขายให้แก่ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากโครงการของมูลนิธิและสนับสนุนการรวมกลุ่มในลักษณะตลาดชุมชนด้านสิ่งแวดล้อมดำเนินโครงการปรับปรุงคุณภาพน้ำได้สำรวจพื้นที่ติดตั้งกังหันน้ำชัยพัฒนาและเครื่องกลเติมอากาศรวมถึงซ่อมบำรุงเครื่องให้แก่หน่วยงานทั้งในและต่างประเทศตลอดจนประสานความร่วมมือเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ด้านต่างๆเช่นด้านการศึกษาและการเกษตรกับประเทศสิงคโปร์มาเลเซียเมียนมาและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเป็นต้น
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทสมเด็จพระจักรพรรดิแห่งญี่ปุ่นในโอกาสเสด็จเยือนประเทศญี่ปุ่นระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบหก นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของประเทศญี่ปุ่น สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังพระราชวังอากาสกะ เพื่อเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท สมเด็จพระจักรพรรดินารุฮิโตะแห่งญี่ปุ่น ในการนี้สมเด็จพระจักรพรรดิแห่งญี่ปุ่น พระราชทานเลี้ยงพระสุธารสชา แด่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เป็นการส่วนพระองค์ด้วย สมเด็จพระจักรพรรดินารุฮิโตะเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระจักรพรรดิลำดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกแห่งราชวงศ์ญี่ปุ่นเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาโดยรัฐบาลญี่ปุ่นได้ประกาศชื่อรัชศกใหม่ว่าเรวะ ทั้งนี้ราชวงศ์ไทยกับราชวงศ์ญี่ปุ่นมีการเจริญพระราชมัยตรีต่อกันมาอย่างยาวนานโดยสมเด็จพระจักรพรรดินารุฮิโตะเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยเป็นการส่วนพระองค์ในฐานะพระราชอาคันตุกะส่วนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบรมวงศานุวงศ์และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในการนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะและสมเด็จพระจักรพรรดินีมิชิโกะในระหว่างการเสด็จเยือนประเทศญี่ปุ่นครั้งนี้ด้วยนับเป็นการแสดงถึงพระราชมัยตรีอันแน่นแฟ้นตลอดจนความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่น โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาพระราชทานอุปกรณ์กีฬาและสิ่งของพระราชทานแก่โรงเรียนต่างๆในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาหกนาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จไปยังโรงเรียนบ้านหนองป่าตออำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยในการพระราชทานอุปกรณ์กีฬาและสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตลอดจนหนังสือกำลังใจในพระดำริแก่ครูอาจารย์และตัวแทนนักเรียนจากสิบโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสุโขทัยเขตสองได้แก่โรงเรียนบ้านหนองป่าตอโรงเรียนบ้านคลองแห้งโรงเรียนบ้านท่าทองหรืออุดมวิทยาคารโรงเรียนบ้านไม้งามโรงเรียนวัดกรงทองโรงเรียนวัดเกาะโรงเรียนวัดคลองกระจงโรงเรียนวัดป่าถ่อนโรงเรียนวัดไผ่ล้อมและโรงเรียนวัดหนองโว้ง สำหรับโรงเรียนบ้านหนองป่าตอเป็นโรงเรียนระดับปฐมวัยโดยเป็นหนึ่งในโรงเรียนของจังหวัดสุโขทัยที่น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาจัดการศึกษาให้นักเรียนมีทัศนคติที่ดีมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีงานมีอาชีพและเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนหกสิบสองคน โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานของนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆที่นำผลงานโดดเด่นและได้รับรางวัลมาจัดแสดงอาทิโรงเรียนบ้านไร่พิทยาคมจัดแสดงหนังสือที่นักเรียนจัดทำขึ้นโดยได้รับแรงบันดาลใจจากสิ่งต่างๆพร้อมวาดภาพระบายสีประกอบโรงเรียนหนองกลับวิทยาคมจัดแสดงผลงานภาพปะติดจากวัสดุธรรมชาติโรงเรียนอนุบาลสุโขทัยจัดแสดงผลงานภาพวาดโรงเรียนไผ่ตะล่อมจัดแสดงผลงานแกะสลักผักผลไม้โรงเรียนอนุบาลศรีนครจัดแสดงผลงานประดิษฐ์ดอกไม้จากใบตองเช่นการทำบายสีผลงานเหล่านี้นับเป็นกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการศึกษาและเพิ่มพูนทักษะวิชาชีพที่นักเรียนสามารถนำไปต่อยอดได้ในอนาคต ก่อนเสด็จกลับทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้ารับเสด็จอย่างทั่วถึงด้วย
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในการแข่งขันรักบี้ฟุตบอลวชิราวุธวิทยาลัย ภปรราชวิทยาลัย ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ชิงถ้วยพระราชทาน วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบสี่ นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปในการแข่งขัน ในการแข่งขันรักบี้ฟุตบอลวชิราวุธวิทยาลัย ภปรราชวิทยาลัย ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ สนามกีฬากองทัพอากาศทูปะเตมี อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งสมาคมนักเรียนเก่าภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์และความสามัคคีของนักกีฬารักบี้ฟุตบอลของทั้งสองสถาบันรวมทั้งเพื่อเผยแพร่กีฬารักบี้ฟุตบอลให้เป็นที่นิยมแพร่หลายในหมู่ประชาชนชาวไทยโดยในปีนี้สมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันภายใต้แนวคิด Friendly Match ซึ่งเป็นการแข่งขันแบบพี่น้องมีความรักสามัคคีของหมู่คณะและความเสียสละเป็นสำคัญในการนี้องคมนตรีมอบถ้วยรางวัลพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้แก่ทีมภปรราชวิทยาลัยซึ่งชนะการแข่งขัน
องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจกองกำลังชายแดนในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยสุขภาพและขวัญกำลังใจของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนด้วยความเสียสละ วันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่จำนวน ห้าร้อย ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสซึ่งประกอบด้วยหน่วยงานต่างๆจำนวน ยี่สิบ หน่วยงานณหอประชุมค่ายจุฬาภรณ์อำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาส ต่อจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่จำนวนหกร้อยชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีซึ่งประกอบด้วยหน่วยงานต่างๆจำนวน ยี่สิบสอง หน่วยงานณหอประชุมค่ายอิงคยุทธบริหารอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี เสร็จแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่จำนวนห้าร้อยชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดยะลาซึ่งประกอบไปด้วยหน่วยงานต่างๆจำนวนสิบหกหน่วยงานณหอประชุมค่ายสิรินธรอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี ในตอนบ่ายทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่จำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดสงขลาประกอบด้วยหน่วยงานต่างๆจำนวนเจ็ดหน่วยงานณหอประชุมกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสี่อำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลาเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยความเสียสละตั้งใจทุ่มเทเพื่อประเทศชาติ ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปกล่าวกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ให้ได้รับทราบยังความปลื้มปิติแก่เจ้าหน้าที่ทุกคนซึ่งต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดน่าน วันนี้ที่ฐานปฏิบัติการบ้านนาขวางอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ภาคเหนือพร้อมด้วยคณะที่ปรึกษาไปติดตามและเยี่ยมผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดน่านโอกาสนี้ได้เชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมอบแก่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสองห้าหนึ่ง และทหารพราน สามสองศูนย์สี่ ด่านห้วยโกนกองกำลังผาเมืองและผู้ปฏิบัติงานสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริภูพยัคฆ์โครงการพัฒนาบ้านกอกบ้านจูดอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้งนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจพร้อมทั้งได้ไปติดตามการดำเนินงานของโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริภูพยัคฆ์อำเภอเฉลิมพระเกียรติที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งผลสัมฤทธิ์จากการพัฒนาตามแนวพระราชดำริส่งผลให้ป่าเสื่อมโทรมได้รับการฟื้นฟู เก้าพันห้าร้อย ไร่และไม่พบการบุกรุกทำลายป่าเพิ่มขึ้นทรัพยากรธรรมชาติคืนความสมบูรณ์และเยี่ยมชมการดำเนินงานของวิสาหกิจชุมชนที่สามารถสร้างงานสร้างอาชีพให้ชุมชนได้เป็นอย่างดี
องคมนตรีลงพื้นที่ติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ภาคใต้พร้อมด้วยคณะอนุกรรมการเดินทางไปยังศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในเขตพื้นที่ภาคใต้เพื่อรับทราบความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจากผู้แทนหน่วยงานต่างๆซึ่งดำเนินงานไปแล้วเจ็ดโครงการอยู่ระหว่างการขับเคลื่อนอีกเจ็ดโครงการเพื่อสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงสืบสานรักษาต่อยอดโครงการในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อสร้างประโยชน์สุขให้กับราษฎร รวมทั้งติดตามการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังและแนวทางการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟไหม้พื้นที่ป่าพรุควนเคร็งด้วย ในตอนบ่ายไปติดตามความก้าวหน้าโครงการบรรเทาอุทกภัยเมืองนครศรีธรรมราชอันเนื่องมาจากพระราชดำริบริเวณประตูระบายน้ำคลองท่าเรือหัวตรุดอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานไว้เพื่อแก้ไขและฟื้นฟูสภาพเศรษฐกิจและสังคมของประชาชนภาคใต้โดยใช้รูปแบบของโครงการระบายน้ำพรุบาเจาะจังหวัดนราธิวาส ปัจจุบันกรมชลประทานได้ปรับปรุงคลองระบายน้ำเดิมพร้อมอาคารประกอบรวมทั้งก่อสร้างประตูระบายน้ำเจ็ดแห่งและขุดคลองระบายน้ำสามสายจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะสามารถบรรเทาปัญหาอุทกภัยในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชครอบคลุมพื้นที่ สิบสอง ตำบลทั้งยังเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำและกักเก็บน้ำต้นทุนไว้อุปโภคบริโภคและการเกษตรได้ ห้าล้านห้าแสน ลูกบาศก์เมตร
คณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถอย่างต่อเนื่อง วันนี้ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยมีเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์และมูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตบุรฉัตรรวมถึงประชาชนทั่วไปนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถและลงนามถวายพระพรให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในการประทานความช่วยเหลือแก่ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยธรรมชาติต่างๆผ่านมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย นอกจากนี้ยังทรงให้ความสำคัญกับการพัฒนาส่งเสริมงานด้านสาธารณสุขและการศึกษาโดยทรงรับมูลนิธิต่างๆไว้ในพระอนุเคราะห์เพื่อให้การดำเนินงานพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนเป็นไปอย่างต่อเนื่อง
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะคะ คุณวิรินทิรานาทองบ่อจรัสดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ